สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ พบกับช่องสาวเบียร์นางเอกเกินบาทนะคะ พี่น้องนะคะ เรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่อีกประมาณ 5 กิโลนะคะ พี่น้องนะคะ วันนี้เราเล่นอยู่ที่บ้านเสียว ตำบลเสียว อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ พี่น้องนะคะ กับทีมงานหมอลำใจเกินร้อยนะคะ พี่น้องค่ะ เป็นจั่งใดเนาะโซเฟอร์ <laughs> อยากนอน
นอนแล้ว
โซเฟอร์ง่วงหลายค่ะพี่น้อง
เพราะว่ามื้อคืนนี้ เออ มื้อเช้านี้เพิ่นประชุม
แม่น
ประชุมด่วน
ก็เลยออกมา ที่แรกออกมาแล้วค่ะพี่น้อง เพิ่นเอิ้นประชุมก็เลยโง่กลับรถไปนะคะ นี่ก็บ่มีเซเว่น บ้านเสียวนี่เขาเคยมาแล้วเด้เนาะ บ้านเสียว ตำบลเสียว พี่น้องนะคะ ก็สิเส้นทางก็สิถ่ายไปเรื่อยๆนะคะ พี่น้องนะคะ ถ่ายฮอดเส้นทางพุ้นเด้ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าอยู่หม่องใดนะ บางเทื่อก็หลง
อบต. หนองงูเหลือม
ฮะ
เบญจลักษ์
เบญจลักษ์
อันนี้อยู่ตำบลหนองงูเหลือม
ฮะ ตำบลหนองงูเหลือม อีหลีอะ ตำบลหนองงูเหลือม ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้ฮอดแล้วนะคะ โซเฟอร์เฮาอะ หิวข้าวอีกวะ มีแต่หิวนอนเด้อเนาะ
นอนมาคักตอนนี้
เออ มื้อนี้สิอากาศเย็นบ่ คันอากาศเย็นก็สบายดีเนาะ นั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่าหนูสิไปอาบน้ำหน้างานพุ้นล่ะนะคะ รถลำโพงก็ไล่เลี่ยกันมาค่ะพี่น้อง อยู่ทางหลังเฮานะคะ
เขาเจ้าขับรถเร็วเลย เก็บเวทีเร็ว 8 โมงแล้วเบิดเลย
เออ
ได้ประชุมแล้วพอดี
เก็บเวทีเร็วเนาะ เขาเจ้าก็เฒ่ามาบอก
ก็เลยว่าป๊าด เขาเจ้าคือเก็บเร็วแท้วะ เร็วบักคัก แล้วคอนวอยเขาเยอะด้วย แล้วเขาจะใส่เสื้อสีแดงไง
เห็นอยู่
10 ปีใจเกินร้อย เก็บปั๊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 บ คราวเดียวแล้ว
เออ
งอกไปเอ้า นั่งร้านเฮียไปใส่เบิดวะ
เออ เขาเจ้าเก็บเร็ว เขาเจ้าหนึ่งคนหลาย สองประสบการณ์หลาย เขาเจ้าอาจจะหลาย ก็เลยเก็บเร็วเนาะ
อาจจะเป็นเจ้าเก่า ตอนนี้ก็บ่ไหวแล้ว
เออ
กิโลเดียว
ใกล้ฮอดแล้วพี่น้อง อีกกิโลหนึ่งกับ 700 เมตรนะคะ นี่สิฮอดแล้ว เดี๋ยวพุ่นละ เฮาไปฮอดหน้างาน เฮาสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะคะพี่น้อง
นี่บ้านเสียว
บ้านเสียวเอาฮอดแล้วนี่บ้านเสียว
ตำบลเสียวเบญจลักษ์
ฮอดแล้ว
ศรีสะเกษ
แต่ว่างานเฮาสิอยู่หม้องใดของบ้านเสียวเท่านั้นล่ะพี่น้องนะคะ
ในวัด
ในวัดเลยบ่
อ่า
บ้านเสียว ตอนนี้เราเข้ามาในหมู่บ้านเสียวแล้วนะทุกคน เรากำลังจะเดินทางไปวัดนะคะ
ข้างนอกก็เริ่มไวๆ
โอ้ยมื้อนี้ลมเย็นนี่นอนบ่อยากอาบน้ำเลยเห็นลมแล้ว
ลมหนาวมาแล้วพี่น้อง
ลมหนาวพัดมาอีกแล้ว หมู่บ้านใหญ่อยู่ตัวนี้มีฮอดเซเว่นมีแต่เซเว่นถามหาอยู่ในเด้นี่มีอยู่
อยู่ในตัวอำเภอตัว
เอาติ โอ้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  ตกใจอีพอเราขี่รถข้างหน้า
ตำรวจตัน
นี่พี่น้องวัดบ้านเสียว นี่ วัดบ้านเสียว350 เมตรนะ เขาก็ขี่ตามทางไปเลย มึงมา เนี่ยมึง โอ้ยมันนมยันตรงเลง แม่ลูกอ่อน โอ้รถไหล เฮ้ยขึ้นเฮือนใหม่บัดนี้ ประตูสวยมากเลย เออนี่
เพิ่นให้เล่นไสวะในวัดหรือบ่หรือโรงเรียน แต่ว่าโรงเรียนก็น่านอนอยู่
มันบอกกันมันอยู่วัด อันเสียงดังก็เฮาก็มาจอดนอนอยู่โรงเรียนก็ได้
โอ้ ผม
เดี๋ยวพุ่นละไปฮอดน่ะฮอดวัดเนาะค่อยถามเพิ่นว่าเขาเจ้าให้เล่นไส น่าจะบ่ในโรงเรียนดอกมั้งน่าจะในวัดพุ่นแหละ คันแม่นวัดเพิ่นเฮ็ดอัน พิธีเสียงดังหรือว่าจั่งใดเราค่อย
รับอ้ายรับได้อยู่แล้ว
แม่นบ่
บ่ซีเรียสจักเม็ดตอนนี้เพราะตำมวน
หัวถึงหมอน <laughs> บอกก็บอกบ่ถูกหมอนถึงหัวจั่งใดมันต้องหัวถึงหมอนตัว
โอ้ยซุมนี่ก็มาขี่รถสายอิหยังอีกโอ้
เออถึงแล้วนี่
อ่อน
ถึงแล้ววัด น่าจะด้นจังหน่อยนะคะคลิป แต่ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนเพราะว่าเราถ่ายแบบทางของงานนะคะ
วันนี้เขาเคยมาแลนบ่
เมียนเด้ เพราะว่า ตอนนั้นบ่แน่ใจว่าเราเล่นในโรงเรียนหรือว่าเล่นในสนามหม้องใด
จำบ่ได้บ่
แต่ว่าที่แน่ๆเราเคยมาแล้ว แต่ว่ามันก็บ่คุ้นเดะเนาะหรือว่าตอนนั้นเราบ่ได้มาเล่นวัด นี่กฐินสามัคคี บ้านเสียว หรือว่าตอนนั้นเราอาจสิบ่ได้เข้าทางนี้ก็ได้เราขี่เข้าไปพู้นแล้วมันจะอ๋อดอก วัดบ้านเสียว
แต่ก็บ่คุ้นคือเก่าอ่ะ โอ้
โอ้ย
ลง
มื้อนี้ บ่ได้เปิดรถนอนดอกไอ้เบิ่งลมแรงบักคัก ลมหนาวกำลังมา ตกดึกก็หนาว
แดดออกคือเก่าหั่นล่ะ
นั่นบักหุ่งนั่นน่ะเบิ่งมันถูกลมมันติ่ง เออโอนเอ็นโอนเอ็น <laughs> บักหุ่งแม่ เบิ่งอุ้ยไงไง
พุ่นบ่ ร้านทางพุ่น
อาจจะแม่นแล้วมั้ง อันนี้เขาบ่ได้ต้องอ้อมทางพุ่น
อืมมันสายนำรถคันข้างหน้านี่ล่ะ
อืมเขาเจ้า ขี่หยุดขี่หยุด
บ่ตัดสินใจเลี้ยว
นี่เด้นี่ บัตรหน้างาน ผู้ใหญ่120เด็ก60 บาท
บ่มันอาจจะเป็นอันเก่าก็ได้
อันเก่าบ่ นี่ล่ะร้านนี้ล่ะพี่น้องนะคะ
รถหมอลำมาแล้ว ข้างหลัง
เดินนี่แหละค่ะพี่น้องมื้อแลงนี่นะคะ
เราต้องไปจอด
เออเนาะเฮาก็บ่คุ้นอีหลีเด้
เราต้องหาหม้องจอดข้างนอก
ห้องน้ำหลายแฮงห้องน้ำมีหม้องจอดบ่
เวทีก็สิกางเต็มนี่ล่ะ
แม่น
คันเราไปจอดข้างหลังเราก็สิบ่มีหม้องออกมื้ออื่นแฮ่งไกล
พรุ่งนี้ประมาณ200โลเด้เนาะ
บ่รู้กะว่า
กะเอาประมาณนี้บ่เกินนี้
อ๋อนี่รถบอสตัวนี้
มาแล้ว
รถบอส
ใช่
เรานอนอยู่นี่
อ๋อ
อ๋อรถอันนี้รถอาจารย์เงาะ
เอ้า เอารถอีพอร์ตติ <laughs> เอาพี่น้องนะคะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ละนะคะ เดี๋ยวสิไว้ถ่ายรถเพิ่นขี่เขามาให้เบิ่งนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนขอบคุณและสวัสดีค่ะ